สวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดีนะคะ เด็กๆระดับชั้นอนุบาล 3 ทุกๆคน วันนี้มาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ เวลาอยู่บ้านนะคะ เด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ หยิบไม้กวาด หยิบไม้ถูพื้นนะคะ มาทำความสะอาดบ้านนะคะ หรือว่าหยิบไม้กวาดหยากไย่นะคะ มาปัดตามที่ต่างๆนะคะ หรือรวมไปถึงช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีอย่าดื้ออย่าซนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะลูก แล้วเราก็จะกลับมาพบเจอกันนะคะในทุกๆวันนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆคนไหนอยากเรียนสดๆกับคุณครูเลย มาเจอกันในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา 10 โมงเช้าถึง 11 โมงตรงนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจอยมีความรู้เกี่ยวกับอาหาร 5 สีบำรุงสายตา เราใช้สายตาของเรานะคะ ทุกๆวันเลยใช้ดูโทรศัพท์ ใช้ดูทีวีนะคะ ใช้ดูสิ่งต่างๆรอบตัว เพราะฉะนั้นเราต้องกินอาหารที่จะสามารถช่วยบำรุงสายตาของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอาหารชนิดใดบ้าง ที่บำรุงสายตาของเรานะคะ ค่ะ ก็จะมีอาหารที่มีสีแดงนะคะ สีแดงจะช่วยชะลอจอประสาทตาเสื่อมนะคะ อาหารที่มีสีแดงเช่นอะไรลูก เช่นมะเขือเทศใช่ไหมคะ มะเขือเทศก็จะมีสีแดงนะคะ ต่อมาค่ะ สีเหลือง สีเหลืองจะช่วยป้องกันแสงที่มีผลเสียต่อดวงตาของเรานะคะ สีเหลืองก็จะมีพวกข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีพริกหวานด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ สีส้ม สีส้มก็คือแครอทนั่นเอง ช่วยป้องกันการเกิดโรคตาบอดตอนกลางคืนนะคะ และสีต่อมาค่ะ สีม่วง สีม่วงก็จะเป็นพวกมะเขือยาว พวกบีทรูทนะคะ ช่วยยับยั้งปัญหาตามวัยสำหรับผู้สูงอายุนะคะ และสุดท้ายค่ะ สีเขียว สีเขียวก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะลูก ผักสีเขียวเช่น ผักคะน้า ใบตำลึง ผักกวางตุ้ง นะคะ จะช่วยป้องกันการเกิดต้อกระจกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทานอาหารให้หลากหลายครบทั้ง 5 หมู่นะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนค่ะ ให้เด็กๆหยิบสมุดคำศัพท์ขึ้นมานะคะ เราท่องไปถึงคำไหนแล้วคะลูกจำได้ไหมคะ?
ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่2นะคะลูก เราจะเจอ2คำนี้นะคะ 25 และ 26 นะคะ วันนี้ท่องแค่2คำนะคะ ตัว y เท่ากับยอยักษ์ ตัว c เท่ากับซอโซ่นะคะ วันนี้เรามาหัดแต่งประโยคแบบง่ายๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากแต่งประโยคเป็นไหมลูก อยากพูดภาษาอังกฤษเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆได้ไหมคะ ถ้าอยากพูดได้เราต้องตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูกันค่ะ ประโยคแรก เด็กๆเห็นอะไรคะ เห็นผู้ชายเขาทำอะไรคะลูก เขาจับปลา ปลาตัวใหญ่ไหมคะ ปลาตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ เราจะแต่งประโยคว่าปลาตัวใหญ่เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไร เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้มาดูเลยค่ะ The fish is big. Fish แปลว่าอะไรคะเด็กๆ F I S H fish แปลว่าปลา แล้ว big ล่ะคะ B I G big แปลว่าใหญ่ The fish is big แปลว่าปลาตัวใหญ่ ต่อมาค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะลูก เด็กกำลังเศร้าอยู่เลย เด็กเศร้าเราจะพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษอย่างไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ เด็กภาษาอังกฤษก็คือ kid เศร้าเหรอคะลูก sad ใช่ไหมคะ เราจะพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่า the kid is sad แปลว่าเด็กเศร้า มาถึงประโยคต่อมาค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆ ดูดีๆสิคะ ใช่แล้วรูปจานใช่ไหมคะ จานที่เพิ่งถูกล้างเสร็จใหม่ๆเลย จานมันก็เลยเปียกใช่ไหมคะคำว่าจานเปียกเราจะพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษอย่างไรคะเด็กๆ คำว่าจานภาษาอังกฤษคืออะไรนะ ใช่ค่ะ dish แปลว่าจาน แล้วคำว่าเปียกล่ะคะ เปียกภาษาอังกฤษก็คือ wet ใช่ไหมคะ เราจะพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่า the dish is wet อีกครั้งค่ะ The dish is wet แปลว่า จานเปียก เป็นอย่างไรคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นการนำคำที่เรารู้จักแล้วเราคุ้นเคยแล้วมาแต่งเป็นประโยคนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือ Phonics ขึ้นมาเลยค่ะ ตอนนี้เราเรียนกันไปถึงบทที่ 6 แล้วนะคะ เทอม 2 เราเรียนถึงบทที่ 6 แล้วนะคะลูก แล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 53 มีเลข 5 นำเลข 3 นะคะ หาให้เจอนะคะ หน้า 53 จะเจอหน้าตาแบบนี้เลย Unit 6 นะคะ วันนี้คุณครูจะให้หนูเขียนคำนะคะ เขียนคำที่เขาขีดเส้นใต้มาแบบนี้ เขียนคำนะคะ 1 ประโยคจะมี 2 คำ แล้วก็เมื่อเขียนคำเสร็จแล้วให้อ่านประโยคแล้วก็แปล แปลเสร็จแล้วลากเส้นจับคู่ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวครูจอยจะทำให้ดู 2 ข้อนะลูกตั้งใจดูนะคะ อย่างเช่นข้อแรกเลย Her lips are red แปลว่าอะไรลูก lip แปลว่าริมฝีปากใช่ไหมคะ หนูก็เขียนคำตามรอยปะเลยให้ตรงช่องนะคะ แล้วก็เขียนคำว่า red ที่แปลว่าสีอะไรคะ red สีแดง Her lips are red ก็คือปากของหล่อนเป็นสีแดง เราก็มาหารูปสิคะรูปไหนนะ ที่ปากผู้หญิงเป็นสีแดง ใช่แล้วรูปแรกนี้เลยเราก็โยงเส้นจับคู่แบบนี้ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากนะคะ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อค่ะ The kid is sad เราก็เขียนตามเลยค่ะ kid K I D kid แปลว่าเด็ก แล้วก็เขียนคำว่า sad ที่แปลว่าเศร้าเสียใจใช่ไหมคะ The kid is sad แปลว่าเด็กเศร้า มาดูสิคะ รูปไหนคือรูปเด็กเศร้าคะเด็กๆหาเจอหรือยัง ใช่แล้วรูปนี้ เด็กน้อยทำไอศครีมตกลงพื้นเลยกำลังเศร้าเสียใจอยู่ หนูก็โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ อีก 3 ข้อไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ค่อยๆเขียน ค่อยๆฝึกอ่านนะคะ เราก็ดูรูปภาพประกอบนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเนาะ เราสามารถแต่งประโยคแบบง่ายๆกันได้แล้วนะคะ อาจจะยังไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกแต่งประโยคด้วยตนเองบ่อยๆนะคะ เอาคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ มาฝึกแต่งได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ